เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมเต็ง 5 อย่างสเปนนะครับก็ประเดิมยูโร 2024 ได้อย่างเร้าใจครับก็สามารถเอาชนะโครเอเชียทีมอันดับที่ 3 ของบอลโลกไป 3-0 ครับและเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นสเปนที่อาจจะเป็นยุคใหม่นะครับครองบอลบุกไม่ต้องเยอะมากกว่าคู่แข่งนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ครับนักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดครับคนนี้เลยครับหมายเลข 8 ฟาเบียน รูอิซครับโอ้โหยิง 1 จ่าย 1 ผลงานสุดยอดมากๆครับรวมไปถึงนักเตะอย่างลามีนยามาลนะครับก็สร้างสถิติเป็นอายุนักเตะที่น้อยที่สุดครับที่ลงเล่นในยูโร 2024 แล้วก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูกันเลยครับ และนี่เลยครับก็คือ line up เมื่อค่ำคืนวันนี้นะครับของทางสเปนนะครับในยุคของหลุยส์เดลาฟวนเต้นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอูไนซิมอนครับคู่เซนเตอร์นาโชกับทางเลอนอกมองครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นคาบาคาวแบ็คซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรย่าครับด้านกลาง 3 คนนะครับมีโรดิโก้นะครับฟาเบียนลูอิสครับแล้วก็เปดรีส่วนแผงเกมรุกครับด้านซ้ายเป็นนิโก้วิลเลียมครับด้านขวาเป็นลามีนยามาลและหน้าตัวเป้าเมื่อวานนี้เป็นอัลวาโรโมราต้าครับ เกมเปิดฉากมานะครับก็ถือว่าเล่นกันได้อย่างสนุกแหละครับสวนกันไปสวนกันมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสเปนมาได้ประตูออกนำก่อน1-0ครับจากจังหวะตรงกลางสนามครับแล้วฟาเบียนลูอิสหมายเลข 8 คนนี้นะครับแทงบอลทะลุช่องจากตรงกลางครับให้กับอัลวาโรโมราต้าหลุดเข้าไปยิงประตูในนาทีที่ 29 ครับสเปนขึ้นนำ 1-0 ครับ และจากนั้นครับฟาเบียนรูอิสครับก็มาโชว์ความสุดยอดครับยิงประตูด้วยเท้าซ้ายนะครับเข้าไปอย่างสวยงามครับในนาทีที่ 32 ครับส่งให้สเปนออกนำโครเอเชีย 2-0 ครับ และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกครับนักเตะอย่างลามีนยามาลครับเปิดด้วยซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษครับแล้วก็เป็นทางดาเนียลคาบาคาวนะครับเข้าชาร์จเข้าไปครับส่งผลให้จบครึ่งแรกสเปนครับขึ้นนำโครเอเชีย 3-0 ครับเป็นสกอร์ที่ถือว่าสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับและครึ่งหลังครับก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับจบเกมนี้ครับสเปนเอาชนะโครเอเชียไปสบายๆครับ3-0 ครับ และในเกมนี้นะครับนักเตะที่ได้รับรางวัล Man of the Match นะครับนั่นก็คือฟาเบียนรูอิสนะครับหลังจากเปิดฉากเกมแรกกับสเปนได้อย่างสวยงามครับยิง 1 จ่าย 1 ครับเป็นผลงานที่ดีสุดยอดไปเลยครับหลังจบเกมนะครับทางหลุยส์เดลาฟวนเต้นะครับกุนซือของทีมชาติสเปนนะครับก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าเขาเป็นคนที่สร้างความแตกต่างครับชั่วโมงนี้ทุกคนก็คงจะพูดถึงเขาแล้วว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนเชื่อผมเถอะนี่คือนักเตะที่โคตรเก่งและโดนประเมินค่าต่ำไปเป็นอย่างมากและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ครับของกุนซือทีมชาติสเปนอย่างหลุยส์เดลาฟวนเต้ครับ ส่วนลามีนยามาลครับนี่คือนักเตะประวัติศาสตร์นะครับเขาเป็นนักเตะที่ลงเล่นในฟุตบอลยูโรนะครับด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปี 338 วันนะครับเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในฟุตบอลยูโรครับและเมื่อวานนี้ก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับดานิเอลคาบาคาวยิงเข้าไปด้วยนะครับนั่นก็คืออีกหนึ่งสถิติที่ลามีนยามาลทำได้ครับคุณคิดดูว่าเด็กอายุประมาณม.4 ม.5 ครับได้ลงเล่นฟุตบอลยูโรแล้วนะครับสุดยอดจริงครับสำหรับทางลามีนยามาลครับอนาคตถือว่ายังอีกยาวไกลเลยครับ ในเกมที่ชนะทางโครเอเชียเมื่อวานนี้นะครับ3-0นะครับนี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ136 นัดนะครับที่ทีมชาติสเปนนะครับครองบอลบุกน้อยกว่าคู่แข่งครับโดยเมื่อวานนี้ครองบอลบุกไปแค่ 47% นะครับแล้วก็ฝั่งโครเอเชียครองบอลบุกได้ 53% ครับครั้งสุดท้ายครับที่สเปนครองบอลบุกน้อยกว่าคู่แข่งครับย้อนกลับไปโน่นเลยนะครับในปี 2008 นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นเกมที่เจอทีมชาติเยอรมันนะครับทางฝั่งของหลุยส์ เดลาฟวนเต้นะครับก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยเขาบอกว่าก็การครองบอลบุกมากกว่าอาจจะเป็นการการันตีผลการแข่งขันที่ดีขึ้นแต่เราสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างที่เราทำได้ในวันนี้การเล่นบอลอย่างมีจุดหมายแล้วก็มีความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องครองบอลบุกมากกว่าหากเป็นทีมที่มีความเร็วแบบเรามันทำให้ผมพอใจเป็นอย่างมากผมขอยกเครดิตทั้งหมดให้กับพวกผู้เล่นพวกเขาอ่านสถานการณ์แล้วก็ครองบอลในเกมแต่ละช่วงได้อย่างน่าประทับใจเรายังสามารถพัฒนาไปได้อีกผมโคตรภูมิใจเลยกับผลงานในวันนี้นะครับและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของหลุยส์ เดลาฟวนเต้ครับกุนซือทีมชาติสเปนครับก็ถือเมื่อวานนี้นะครับเป็นการเปิดฉากได้อย่างสวยงามครับตอนแรกนี่ผมนึกว่าเจอโครเอเชียที่มีความเก่าครับสเปนก็คงจะเหนื่อยคงจะยากแน่ๆครับแต่เมื่อวานนี้นะครับด้วยส่วนผสมผสานที่ลงตัวนะครับมีทั้งนักเตะดาวรุ่งมีทั้งตัวเก่าอย่างโรดรีมีตัวรุกเร็วๆอย่างลามีนยามาลพวกนิโกวิลเลียมครับกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้สเปนนะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆครับเป็นอีกชาติหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับแล้วก็ดูจากสเปนชุดนี้แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่จะเข้าสู่รอบลึกๆและถ้าเกิดทีมชุดนี้จะเป็นแชมป์ยูโร 2024 ก็ถือว่าคงจะไม่แปลกนะครับเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าสเปนมาดีเหมือนกันนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทีมเต็ง 5 สเปนครับผลงานในเกมเปิดสนามที่ชนะโครเอเชียไป 3-0 คิดว่าสเปนชุดนี้มีดีพอหรือเปล่าครับที่จะสามารถก้าวขึ้นเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร 2024 ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ Suzuki ครับมีแคมเปญที่ชื่อว่า Suzuki Easy Drive นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆนะครับผ่อนสบายๆในสไตล์ของคุณเลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่านะครับดอกเบี้ย 0% หรือว่าขับฟรีนะครับ90 วันหรือเลือกผ่อนนานสูงสุดนะครับ99 เดือนแบบไหนก็คุ้มค่าแน่ๆนะครับโปรโมชั่นแบบนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง30 มิถุนายนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับหรือเข้าไปได้เลยตอนนี้นะครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ